ถ้าคุณมีปัญหาในการนอนและปวดหลังต้องฟังคลิปนี้เลยครับ ในการนอนที่นอนและปวดหลังเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุหลักๆ 2 อย่าง ก็คือข้อ1นะครับที่นอนไม่ได้คุณภาพทำให้มันยุบง่าย บางทีเนี่ยเดือนเดียวก็ยุบได้แล้วนะครับสำหรับที่นอนที่แบบไม่ได้คุณภาพ ข้อ 2 ก็คือที่นอนที่นุ่มเกินไป บางทีที่นอนซื้อมา ถูกหรือว่าแพงเนี่ยก็สามารถนุ่มเกินไปได้ทำให้เราเนี่ยปวดหลัง ส่วนมากที่จะทำให้ปวดหลังได้นะครับ ข้อ 1 ก็คือคนที่มีอายุ เป็นผู้วัยผู้ใหญ่นะครับ อายุเยอะ 40 50 60 ปีขึ้นไปเนี่ยจะปวดหลังได้ง่าย อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะ น้ำหนัก100โล120โลอย่างเงี้ย จะทำให้ที่นอนเนี่ยเป็นแอ่งตรงกลางก็ทำให้ยุบได้ง่ายเหมือนกันทำให้ปวดหลังได้ง่ายนะครับ ทีนี้ถ้ากังวลเรื่องการปวดหลังนะครับ เราจะนอนที่นอนยังไงล่ะ หลักๆก็คือ 1. ที่นอนที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ยุบง่ายเกินไป นะครับใช้แป๊บเดียวยุบอย่างเงี้ยไม่เอา เราต้องใช้วัสดุที่มีความทน ค่อนข้างเยอะ ข้อ 2 ก็คือที่นอนที่ไม่นุ่มเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่แข็งเกินไป ค่อนไปทางแน่นกำลังดี อันนี้จะทำให้ป้องกันการปวดหลังได้ดีมากยกตัวอย่างเหมือนยางพาราอย่างเงี้ย เราก็รู้อยู่แล้วว่า ยางพาราเป็นที่นอนที่คุณภาพสูงใช่ไหมครับ ใครๆก็ชอบ แต่ยางพาราเนี่ยจะมีราคาที่สูงเหมือนกัน หลากหลายหมื่น แต่เราเนี่ยนะครับก็มีทางเลือกให้ลูกค้าสำหรับ คนที่มีงบประมาณจำกัด ของเราเนี่ยก็รุ่นนี้นะครับก็ ราคาแค่หลักพันเท่านั้นเอง5ฟุต6ฟุตก็ยังหลักพันอยู่ แต่ feeling ของการนอนเนี่ยก็จะเหมือนยางพาราเลย นะครับ ตัวยางพาราก็จะมีแบบนุ่มแบบแน่น แต่ของเราเนี่ยจะเป็นที่นอนฟองน้ำอัด ซึ่ง คัดพิเศษออกแบบมาให้สำหรับ ออกไปทางแน่นนิดนึง เพื่อให้ป้องกันการปวดหลังนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าสนใจที่นอนรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรก็อยากให้คุยกันก่อน สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ